คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมาพบกับสูตรรวยวิ่งบนนะครับ อันนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้า ต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็นำมาพิจารณากันต่อเรามาดู ตรงสูตรนี้ก็แสดงให้เห็นต่ำๆ ประมาณ8งวดให้ดูก่อนนะครับ เป็นเบื้องต้นเลยนะครับ เพื่อนำไปพิจารณานะครับ อันนี้เป็นสูตรระยะนี้เป็นสูตรที่เข้าตั้งแต่ปีต่อเนื่องแต่ปีที่แล้วนะงวดที่แล้วก็เข้ามาอยู่ นะครับ เรามาดูนะครับ16 กุมภาพันธ์เริ่มตั้งแต่16 กุมภาพันธ์แล้วกันนะครับ16 กุมภาพันธ์ครับออก781 403และ94นะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะ ก็สามารถไปเช็คย้อนหลังได้นะครับ เพราะว่าได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ไว้ลงไว้แล้วนะครับ แต่เบื้องต้นนี้คือเราแสดงให้เห็นนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ บวกด้วย นะครับ หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ ซึ่งคูณด้วย3นะครับ บวกด้วย หลัก10ครับของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ คือเลข1นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ31ครับ31บวก7คงที่31บวก7คงที่ครับ เป็น38ครับใส่8ครับบวกอีก2คงที่ครับ8บวกอีก2นะครับเป็น10ได้8และ0นะครับ1มีนาคมครับออก875 938ครับและ98นะครับเรามาดูนะครับ หลักหน่วยของเราที่1นะครับบวกด้วย หลักร้อยครับของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับซึ่ง บวกกัน3ครั้งนะครับหรือคูณกัน3ครั้งบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับคือเลข8ครับบวกรวมกันได้เท่ากับ37ครับ37ครับ บวก7คงที่ครับ ได้เท่ากับ37 37บวก7เป็น44ครับ44ใส่4ครับบวกอีก2คงที่ได้6ครับได้4และ6นะครับ4และ6 16มีนาคมครับออก503 446นะครับและ77นะครับ เลข6ครับ เข้ามาในหลักหน่วยครับ เลข4ครับเข้ามาในหลักร้อยเลข4เข้ามาใน หลัก10นะครับเข้ามา3ตัวบนเลยนะครับของเราที่1นะครับ16มีนาคมครับเรามาคำนวณต่อนะครับ 503 446และ77นะครับ หลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับคือเลข6ครับ6บวกด้วย หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับซึ่งบวกกัน3ครั้งหรือคูณกัน3ครั้ง4 3 12นะครับบวกด้วย0ผลรวมได้เท่ากับ18ครับ18ครับบวก7คงที่ครับได้เท่ากับ5ครับบวก2คงที่ได้เท่ากับ7ครับได้5และ7นะครับ5และ7นะครับ16พฤษภาคมเรามาดูนี่ก่อนนะครับออก051 095ครับและ22นะครับเลข5ครับวิ่ง เลข5ครับวิ่งเข้ามาใน หลักหน่วยครับของรางวัลที่1นะครับ16พฤษภาคมครับเรามาดูนะครับ051 095และ22นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ บวกด้วย หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับซึ่งคูณด้วย3 3 3 9นะครับ5บวก9บวกด้วย6ครับคือหลัก10ของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ20 20ครับบวก7ครับเป็นใส่7ไว้บวก2คงที่ได้9ครับได้7และ9นะครับ7 <coughs> ได้7และ9นะครับ1มิถุนายนครับออก8 3 1 5 6 7และ24นะครับได้7ครับเข้ามาในหลักหน่วยของรางวัลที่1ครับ คำนวณต่อนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับคือเลข7ครับบวกด้วย หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับคือ5ครับซึ่งนำมาบวกกัน3ครั้งหรือคูณกัน3ครั้งนะครับ5 3 15ครับบวกด้วย8บวกด้วย8ครับ หลัก10ของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ30 30บวก7ครับเป็น37ครับใส่7นะครับบวกด้วย2เป็น9ครับได้7และ9นะครับเป็นเลขวิ่งเด่นวิ่งบนนะครับ16มิถุนายนครับออก5 1 6 9 6 7ครับและ64นะครับ <coughs> หลักหน่วยครับของเราที่1ครับคือ ลืมบอกเลยเลข7ครับเข้ามาในหลักหน่วยครับของเราที่1นะครับ เลข9ด้วย เลข9เข้ามาหลักร้อยครับนี่เข้ามา2ตัวเลย นะ7อันนี้9 16มิถุนายนครับหลักร้อยรางวัลที่1คือ7ครับบวกด้วย หลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2ครับคือ3 5 35ครับ บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหลังครั้งที่2ครับคือเลข6ครับบวกรวมกันได้เท่ากับ28ครับ28ครับบวก7คงที่ครับ28บวก28บวก7คงที่ครับ เป็น35ครับ ใส่5ครับ บวกอีก2คงที่ครับได้7ได้5และ7ครับ5และ7นะครับ1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8นะครับ เลข5ครับ เข้ามาในหลัก10ของรางวัลที่1นะครับ1กรกฎาคมครับเรามาดูนะครับงวดที่แล้วที่มันออกไป ออก347 258ใช่ไหมครับแล้ว83นะครับ347 258และ83อันนี้ เลข5เข้ามานะ คำนวณต่อนะครับ หลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับคือเลข8ครับบวกด้วย ครับหลักร้อยของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับบวกด้วย3ตัวหลังครั้งที่2นะครับซึ่งเป็นหลักร้อยนี้ต้องคูณด้วย3นะครับ0คูณ3ก็ได้0นะครับ บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวหลังครั้งที่2นะครับคือเลข9นะครับ8บวก0บวก9ครับได้เท่ากับ17 17บวก7ครับ17บวก7ของที่ครับ ได้17บวก7เป็น24ครับใส่4ครับ4บวกเพิ่มอีก2ครับเป็น6ครับได้4และ6นะครับเรามาดูนะครับ16กรกฎาคมในงวดที่เรารอคอยนะครับ
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กด รับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก
4นะครับเลข6ครับ วิ่งเลข6ครับวิ่งเข้ามาในหลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับที่งวดของ16กรกฎาคมนะครับที่ออก873 286ครับและ53นะครับ เลข6เข้ามานะ โอเคคำนวณต่อครับหลักหน่วยรางวัลที่1ครับคือ6นะครับบวกด้วย ครับหลักร้อยของ3ตัวหลังที่2ครับคือ4ครับ ซึ่งหลักร้อยของ3ตัวหลังที่2นั้นคูณด้วย3ด้วยนะครับ4 3 12บวกเพิ่มอีกครับบวกอีก9นะครับคือหลัก10ของ3ตัวหลังที่2นะครับ บวกรวมกัน6บวกด้วย12บวกด้วย9เป็น27ครับ27ครับบวกด้วย7คงที่ครับ27 27เป็น34บวก7บวก7คงที่ได้34ใส่4ครับ บวกด้วย2คงที่ครับ ได้6ครับ4บวกเพิ่มอีก2เป็น6ได้4และ6ครับ เป็นเลข จากสูตรเก่านะครับรวยวิ่งบนนะครับ อันนี้เป็นสูตรนี้นะรวยวิ่งบนเป็นสูตรเก่าที่ต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับก่อนที่จะนำไปพิจารณาตามไปใช้ไปกดปุ่มติดตามและดูให้ครบทุกคลิปก่อนนะครับ เสร็จแล้วนำไปตัดเลขกระสุนอื่นๆนะครับหรือเลขที่ท่านได้มาจากที่ใดก็ตามนะครับเพื่อให้ เปอร์เซ็นต์การถูกลอตเตอรี่ของท่านมีมากที่สุดนะครับ เรามาพิจารณากันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ